Ride line น่ารักแบบน่ารักมากๆนะครับบอกเลย คุณทำการ Persona Ride ใน turn นี้นะครับเลือก rear guard ของคุณเนี่ยสามใบนะครับถึงหนึ่งร้อยล้านนะครับจนจบ turn นั่นเองนะซึ่งสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mewtation นะครับ บอกว่ายังไม่ลืมนะครับ Vanguard Overdress นะครับกับ Starter Deck ชุดที่สี่นั่นเองนะเรียกว่าเออหลายคนโทรมาแล้วว่าพี่ทำไมข้ามไปรีวิวเลยพอดีอันนี้ขอสารภาพก่อนรีวิวนิดนึงนะคือของมันออกเยอะแล้วมันแบบ คือมันออกมาห้าตัวพร้อมกันอ่ะมันไม่ทันนะ <laughs> มันไม่ทัน ก็เลยแบบว่าเออขอย้อนสักนิดนึงแล้วกันนะเผื่อแบบใครอนาคตกลับมาดูเพราะว่ายังไงแม็กโนแม็กโนเลียเนี่ยสายนี้ยังอยู่กับเราอีกยาวครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันมีร่างใหม่ร่างอะไรด้วยอนาคตตาม booster เนาะ มาเดี๋ยวเราไปดูกล่องนี้ดีกว่าว่าสีเขียวเนี่ยหรือว่า nation ของสโตเคียเนี่ยมันมีลูกเล่นเป็นยังไงนะครับแล้วก็การ์ดหน้าข้างในเนี่ยจะนุ่มฟูขนาดไหนนะอ่ะแกะเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ด้านในนะครับ แน่นอนว่ายังมีการ์ดแบบว่าสุ่มให้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นว่าจะสุ่มได้อะไรนะครับถ้าเกิดได้ trigger นี่ก็คือใช้กันยาวๆแล้วนะหนึ่งสองสามปึ๊บโอ้โหไม่ได้ trigger ได้อะไรวะเนี่ยไฮโดเรลดากอนนะครับก็เขาสามารถเมื่อตี hit Vanguard นะ retire unit นี้แล้วก็เลือก unit เกรดสามจาก drop zone หนึ่งใบนำการ์ดนั้นกลับขึ้นมือคุณนะครับผมมีความสามารถที่ช่อง rear guard นะครับ อ่ะ จริงๆเนี่ยเห็น skill ตัวนี้ก็น่าจะพอเดาได้นะครับว่าเออแมกโนเรียเนี่ยมันจะค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มพลังแล้วก็เอ่อรอบการโจมตีนะครับเนื่องจากเออ เออ nation ของสโตเคียเนี่ยมันจะถ้าเกิดว่าตามการหลักของประวัติศาสตร์ดาวเคลนนะครับมันคือการรวมกันของเมการานิก้าหรือว่ากับ nation ซูในอดีตนะครับมันก็เลยจะมีกลิ่นอายของ unit ที่มาจากเป็นพวก Great Nature หรือว่าจะเป็นพวก ฝั่งน้ำน้ำใน อ่าแบบพวก Great Nature Mega Colony อะไรประมาณนี้หรือว่าจะเป็นฝั่งน้ำน้ำอย่างพวก Aqua Force Grand Blue อะไรประมาณนั้นนะครับมันก็จะแบบมารวมกันเหมือนสอง nation ใหญ่มันรวมกันเป็นแผ่นดินเดียวประมาณนั้นน่ะ มันก็เลยจะเห็นอะไรพวกนี้บ่อยครับแต่ว่าในกล่องนี้มันจะเน้นไปทางแบบสัตว์โลกน่ารักซะเป็นส่วนมากนะครับมาไร้รายน่ารักแบบน่ารักมากๆนะครับบอกเลย อะไรเลยต้องเริ่มกับเสียศูนย์ก่อนเนาะเกียร์ศูนย์นะครับ นี่อันนี้น้องเหมียว <laughs> สัตว์ป่าเขาแห่งพงไพรนะครับลอตเต้บางทีมันอาจจะไม่ใช่น้องเหมียวจะเป็นมังกรก็ได้นะ ใครรู้รอแล้วก็พิมพ์ได้นะครับผม เขาบอกว่าเมื่อถูก ride ทำนะครับถ้าเกิดคุณเริ่มหลังได้จั่วหนึ่งใบก็คือเป็นเอ่อสโลแกนความสามารถเดียวกันทั่วประเทศนะครับผม เกรดหนึ่งนะครับสัตว์เขาแห่งพงไพรคาริสนะครับเขาบอกว่าเมื่อถูก ride ทับโดยสัตว์เขาแห่งพงไพรราทิสเนี่ยราทิสก็คือตัวเกรดสองนะครับ คุณสามารถแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเนี่ยนะการ์ดใบนั้นเนี่ยเป็นการ์ด unit เกรดสองหรือว่าต่ำกว่านะครับ call นั้น call การ์ดลงช่อง rear ถ้าเกิดไม่ใช่ก็คือเอานำเข้า soul นะครับ แล้วก็มี continue ที่ช่อง rear guard แถวหลังเนาะ ในการต่อสู้ที่ unit โจมตีได้ power บวก ห้าพัน นะครับผมนี่เลย มาทรงนี้ผมเดาเลย skill ตีจากแถวหลังมีมาแน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้ครับราทิสน้องเมื่อถูกไล่ทับโดยราชาเขาแห่งพงไพรเนี่ยแมกโนเลียนะครับแมกโนเลียก็คือตัวหน้ากล่องนั่นเองนะ เขาบอกว่า Soul Blast หนึ่งนะครับแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเนี่ยถ้าเกิดการ์ดใบนั้นเนี่ยเป็นการ์ด unit นะ call ลงช่อง rear นะครับถ้าเกิดไม่ใช่การ์ดนั้นให้นำการ์ดนั้นเข้ามือขึ้นมือคุณก็คือคล้ายๆตัวเกรดหนึ่งแต่เป็นขึ้นมือเนาะ เป็นความสามารถ auto จากแถวหลังครับ เมื่ออยู่ในโจมตี Vanguard ใช่ไหม Soul Blast หนึ่งนะครับแล้วอยู่ใน power ได้ power บวกหนึ่งหมื่นจะจบการต่อสู้นั้นนะครับอ่า ข้อสุดท้ายแล้วแมกโนเลียของเรานะครับ เป็นความสามารถ auto ที่ช่อง Vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit เนี่ยตีใช่ไหม counter blast หนึ่งนะครับเลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบจะจบ turn นั้นน่ะ unit นั้นสามารถโจมตีจากแถวหลังได้นี่นั่นเองครับ มันก็จะเป็นการเล่นกันรอบการโจมตีแล้วก็มันจะมีกลิ่นอายของแบบเรเนเจอร์อดีตที่แบบมันจะชอบแบบพวกแบบ buff พลังโหดๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาตีใครชอบแบบรอบตีเยอะๆมาเล่นสีนี้นะครับ คุณจะได้ตีเยอะแบบสะสมใจอย่างแน่นอนนะแล้วก็ตัวนี้ได้รับ power บวก ห้าพัน นะครับถ้าเกิดคุณทำการ Persona Ride ใน turn นี้นะครับเลือก rear guard ของคุณเนี่ยสามใบนะครับแทนการเลือกหนึ่งใบแทนก็เรียกว่า Persona Ride ลงมานะ มันเลือกสามใบเนี่ยมันจะตีแบบว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันตีได้หกทีนะแล้วมันไม่ตีธรรมดานะครับมัน buff อีก ห้าพัน ด้วยนะโอ้โห เรียกว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่ออก trigger เนี่ยก็คือมีแบบปาดเหงื่อกันบ้างอ่ะเออนะบอกเลยนะครับหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นของสไตล์ของแมกโนเรียเนาะต่อไปนะครับเราไปดู unit เขาให้มากันบ้างดีกว่านะครับก็แน่นอนครับว่าพวก ride line เนี่ยนอกจากเกรดศูนย์นะครับก็จะให้มีมาให้อย่างละสี่ใบเลยนะครับรวมกับที่เราหยิบไปเมื่อกี้เนาะก็ความสามารถเดียวกันนะครับไม่มีอะไรเนาะ ต่อไปครับเกรดสอง อสูรกาย พาจับกลุ่มบุลแลชนะครับผมก็เป็นเกรดสองที่ไม่มีความสามารถอะไรนะครับให้มาสามใบเนาะแล้วก็นี่ครับ น้องเสือมีเขากับสัตว์เขาแห่งพงไพรไดเกอร์โดเกอร์นะครับเขาบอกว่าเมื่อคุณมี rear guard แบบอื่นสี่ใบหรือมากกว่าได้รับ power บวก ห้าพัน นะครับก็คือบวกกันดื้อๆอย่างนี้เลยนะ Looting Metal Stomaria นะครับเป็นความสามารถ Active นะครับหนึ่งครั้งต่อ turn Counter Blast หนึ่ง Soul Blast หนึ่งนะครับอยู่ในรับความสามารถ Boost แล้วก็ได้ power บวก ห้าพันเนี่ยก็คือเป็นตัว Boost หมื่นห้าพัน ได้เลยนะแต่จริงตัวนี้มันเป็นเกรดสองนะครับแต่ว่าโหถ้าเกิดไป Boost เนี่ยก็แรงนะครับผมอ่าแต่ว่าคุณก็เลือกกันแล้วกันนะว่าถ้าเกิดคุณจะเลือก Boost หรือเลือกรอบการโจมตีนะครับเพราะยังไงเนี่ย ตัวนี้มันก็ได้ power ห้าพัน ด้วยอยู่แล้วนะครับผมก็เลือกเอาแล้วกันนะตามสถานการณ์นะครับ แล้วก็นี่ครับเกรดหนึ่งกับอัศวินแห่งมิตรภาพไซรัสนั่นเองนะเป็นความสามารถหนึ่งครั้งต่อ turn Soul Blast สองนะครับแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเนี่ยถ้าเกิดการ์ดใบนั้นเนี่ยเป็น unit นะครับ call ใบนั้นลงช่อง rear guard ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยให้นำการ์ดใบนั้นขึ้นมือนะครับอ่าก็แอบเสี่ยงดวงหน่อยนะแต่ว่า ก็ได้แหละก็ได้แหละนะครับถ้าเกิดคุณไม่ดวงซวยเปิดได้ trigger แต่ระวังไปเจอ over trigger นะครับผมแล้วก็เกรดหนึ่งนะครับกับการ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์นั่นเองกับสาวน้อยผู้มีความหวังอาริฮันดาหรือว่าถ้าเกิดคุณปาการ์ดไปเนี้ยเนี่ยแล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบอ่ะ unit คุณหนึ่งใบเนี่ยจะไม่ถูกคิดจนจบการจนจบการต่อสู้นั้นนะครับผมอ่ะก็เป็นการ์ดป้องกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะแต่ว่าเดี๋ยว ใน ซี พี ศูนย์ หนึ่ง ก็จะมีการ์ดที่เรียกว่ายอดเยี่ยมกว่านี้นะครับอาจจะมาเปลี่ยนเนาะเพราะว่าวันที่คลิปที่ออกเนี่ยพวก ซี พี ศูนย์ หนึ่ง น่าจะออกไปแล้วแหละนะครับผม Trigger Unit นะครับแน่นอนว่ากล่องนี้ก็คือเหมือนกับทุกกล่องเลยนะให้มาเป็น Critical นะครับแล้วก็ Draw Trigger นะแล้วก็มี Front นะครับแล้วก็มี Heal นะครับก็คือจะมีอย่างละสี่ยกเว้น Front ที่จะมีแค่สามแล้วก็ Over Trigger นั่นเองนะครับหรือ Trigger รูปแบบใหม่ที่บวก Power ถึงหนึ่งร้อยล้านนะครับผมอันนี้สำหรับใครที่เพิ่งมาเปิดดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วกันนะครับก็คือจะบอกว่า Over Trigger เนี่ยมันเป็น Trigger รูปแบบใหม่นะครับที่จะใส่เพียงใน deck ได้แค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับแล้วก็มันจะมีพลังที่เวอร์วังถึงการบวกหนึ่งร้อยล้านนะอันอื่นเนี่ยมันจะบวกแค่ หนึ่งหมื่น เองนะครับแล้วก็จะมี shield เนี่ยถึง ห้าหมื่น ถ้าเกิดเทียบกับอื่นมันจะมีแบบว่า หมื่นห้าพัน ห้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีความสามารถด้วยอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยความสามารถเพิ่มเติมก็คือเลือก unit ของคุณหนึ่งใบครับตัวนั้นรับเขาบวกอีกหนึ่งร้อยล้านนะครับจนจบ turn นั่นเองนะซึ่งสามารถเพิ่มเติมตรงนี้มันก็จะมีแตกต่างกันไปตามแต่ละสีอนาคตนะครับซึ่ง trigger เหล่านั้นก็คือจะออกมาในพวก ซี พี ศูนย์ หนึ่ง บี ที ศูนย์ หนึ่ง ตั้งแต่เป็นต้นไปก็เดี๋ยวจะมี Over Trigger ที่แบบว่ามาสนับสนุนสีนั้นอย่างเช่นสีแดงก็มี Over ของสีแดงที่เป็นเล่นรูปแบบรูปเล่นเฉพาะนะครับแล้วก็อย่างเนี้ยมันจะเป็น Over ที่เป็น Clay Element นะครับก็คือใส่ได้ทุกสีคือแบบว่ามันอยู่ในตัว Starter Deck ก็คือแบบว่าเอามาให้แบบว่าคุณทำความรู้จักเข้มก่อนจะไปเจอกับ Over Trigger ที่มีความเข้มข้นจริงใน ซี พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับก็ ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่ามันจะจริงแจ๋วขนาดไหนเนี่ยไปดูคลิปที่เปิด ซี พี ศูนย์ หนึ่ง ก็ได้คุณจะรู้ถึงความโอ้โห สมแล้วที่ชื่อ Over Trigger นะครับ Over จริงๆนะแล้วก็ สองใบสุดท้ายนะครับกับ สิ่งที่จะมีบทบาทมากๆใน Vanguard Overdress นั่นเองนะครับก็คือ Order นั่นเองนะครับสำหรับในกล่องนี้ก็มี Order มาให้สองใบนะก็คือเสียงเพียกแห่งสัตว์ป่านั่นเองนะ เป็น Blitz Order นะครับเขาบอกว่า Blitz Order เนี่ยสามารถเล่นได้แค่ในช่วง guard step เท่านั้นนะครับผมเขาบอกว่าเลือก unit ของคุณหนึ่งใบ unit ละ power บวก ห้าพัน จบการต่อสู้เลยนะถ้าเกิดคุณมี unit แถวหลังเนี่ยสามใบหรือมากกว่า unit นั้นรับ power บวก หนึ่งหมื่นห้าพัน แทนการบวก ห้าพัน นั่นเองนะครับผมก็ แน่นอนว่าอันนี้มันจะค่อนข้างแตกต่างจากออเดอร์ที่เคยออกมาในก่อนหน้านี้นะเพราะแต่ว่าไอ้สาม deck ก่อนหน้าที่รีวิวไปเนี่ยมันจะเป็นออเดอร์ที่เอาไว้ในการใช้ในเกมบุกนะครับแต่ว่าเนี่ยมันจะเป็น Blitz Order หรือว่า Order ที่ใช้ในเกมรับนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกเนี่ย Blitz Order เนี่ยมันเคยออกมาตั้งแต่ยุค V ก็คือไอ้ ride แล้วก็ได้คนเริ่มหลังได้ไอ้ตัวนั้นแหละนะครับมันก็คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้มันจะมีความสามารถที่หลากหลายเลยเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีออเดอร์ที่เป็นแบบเนี้ยออกมาอีกมากมายนะครับอันนี้ก็แบบว่าถือเป็นการทดลองใช้ก่อนแล้วกันนะครับอย่างอันนี้ก็คือเป็นการแบบป้องกันแบบสุดๆเลยนะได้บวก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะแทนการบวก ห้าพัน นะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะบวก หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับผม อ่ะ จบแล้วนะครับกล่องนี้เรียกว่าไปอย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับเพราะว่า อันนี้พอขึ้นภาค D ไม่สักพักแล้วผมจะอาจจะข้ามการเป็นโอเวอร์ดง overdress อะไรไปที่เป็นแบบว่าทับศัพท์แบบว่าเทคนิคแบบจ๋าๆขนาดนั้นนะคิดว่าน่าจะเข้าใจกันมามากแล้วเพราะว่าไอ้สามคลิปก่อนนั้นที่รีวิวไปผมแบบพูดกันไปค่อนข้างละเอียดนะครับตรงนี้นะครับแน่นอนวางจำหน่ายแล้วสามารถไปหาซื้อจับจองกับเจ้าของได้แล้วก็มีการ์ดเสริมใน ซี พี ศูนย์ หนึ่ง ด้วยเอามาเล่นกับกล่องนี้ได้นะครับผมสำหรับเนชั่นนี้เนาะโอเคไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย